สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่แฟนบอลลาวสุดจะกลั้นน้ำตาวินาทีเจอชนาธิปตัวจริงเสียงจริง แฟนบอลลาวสุดซึ้งใจนะครับเมื่อจู่ๆได้เจอกับชนาธิปสรงกระสินธ์แข้งขวัญใจตัวจริงเสียงจริงซึ่งเป็นการเจอกันโดยบังเอิญทำเอากับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับ ซึ่งแฟนบอลลาวรายดังกล่าวมีนามว่าโบโซล่าได้เดินทางมาเดินเล่นที่สยามพารากอนและได้พบกับชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยก่อนจะเข้าไปขอถ่ายรูป โดยคลิปแฟนบอลคนดังกล่าวตื่นเต้นอย่างมากตลอดการพูดคุยกับชนาธิปสรงกระสินธ์และได้รับความเป็นกันเองตลอดการพูดคุย โดยชนาธิปสรงกระสินธ์ครับยอดแนวรุกจากเจลีกญี่ปุ่นได้เดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมทำศึกฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประเดิมนัดแรกวันที่ 25 มีนาคมนี้นะครับ จับตาเจแปนเวย์ทีมชาติไทยดึง2กุนซือคุมทัพหลังจากที่ทัพช้างศึกชุดU20 ปีสร้างเซอร์ไพรส์เปิดตัวกุนซือญี่ปุ่นดีกรี JFA โปรเลเซนจากญี่ปุ่นอย่างโทชิยะมิอุระเข้ามาคุมทัพโดยจับตาดูให้ดีนะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยอาจถึงข่าวเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยดึง2กุนซือใหม่เข้ามาคุมทัพอีก2ชุดเริ่มจากอากิระนิชิโนะกุนซือระดับปรมาจารย์ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นที่พาทีมชาติญี่ปุ่นทั้งในระดับทีมชาติและในระดับสโมสรที่ประสบความสำเร็จมานับต่อนักแล้วโดยมีโอกาสที่คุมทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้งนะครับโดยสัญญาของมาโน โพลกิ้งกับทีมชาติไทยกำลังจะครบกำหนดแต่ยังไม่มีท่าทีที่จะต่อสัญญาใหม่จากทางสมาคมรวมถึงทีมชาติไทยชุดU23 ปีที่ปัจจุบันภายใต้การนำทีมของคนละอิสระศรีทโรรายการโดฮาคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์อาจจะเป็นเวทีชี้ชะตาของโค้ชระอิสระศรีทโรซึ่งหากผลงานหรือการทำทีมออกมาไม่เข้าตาก็มีสิทธิ์ถึงการเปลี่ยนแปลงได้ โดยมีเคสุเกะฮอนดะกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังฮอตและกำลังจะแยกทางกับทีมชาติกัมพูชาหลังเสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลชายซีเกม 2023 เดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งช้างศึกหากอยากได้ต้องเร่งมือเหมือนกันนะฮะเพราะมีอินโดนีเซียที่กำลังมีข่าวหนาหูอย่างมากด้วยว่ากำลังเดินหน้าทับทามเคสุเกะฮอนดะโดยมีการทัพช้างศึกนะครับทุกชุดจะปรับเปลี่ยนมาใช้เจแปนเวย์เต็มระบบในการยกระดับทีมชาติไทยนะฮะ ช้างศึกสะเทือนเอเชียทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติบาห์เรนนัดสุดท้ายแบ่งกลุ่มชิงแชมป์เอเชีย ขุนพลชายหาดไทยรวมพลังสู้สุดใจครับสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ฐานันดรปาราชะ ควงวัชระเลไพจิตรซัดคนละลูกผ่านทีมเอาชนะบาเรน 2-0 เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม A การแข่งขัน AFC Beach Soccer Asia Cup 2023 ที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยานะครับเมื่อวันจันทร์ที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมารอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายสาย A ฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยของเราลงสนาม 2 นัดมี 3 แต้มโดยพบกับทีมชาติบาเรนที่ชนะมาทั้ง 2 นัดมี 6 แต้มโดยเกมนี้หากทีมชาติไทยเป็นฝ่ายชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ได้จะสามารถเข้ารอบต่อไปได้ทันทีนะครับซึ่งเกมนี้ทัพชายหาดทีมชาติไทยของเราทำงานได้ตามเป้าสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จในฐานะแชมป์กลุ่ม A หลังเอาชนะบาเรน 2-0 ได้ประตูจากฐานันดรปาราชะในนาทีที่ 19 วัชระเลไพจิตรในนาทีที่ 36 และถือเป็นการเข้ารอบ 2 ครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยหลังก่อนหน้านี้ไปแข่งรอบสุดท้าย 4 ครั้งตั้งแต่ปี 2013 ไทยยังไม่เคยเข้ารอบได้เลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะฮะเราเป็นเจ้าภาพนะครับปีนี้ ช้างศึกงานเข้านะครับเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกเมืองทองถอนตัวจากทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วเอกนิษฐ์ปัญญาครับแนวรุกวันคิกของเมืองไทยมีชื่อ1ใน 25 ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดลุยดินแดนอาหรับฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมประเทศสหรัฐอเมริกาล่าสุดมีรายงานมาว่าเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกอนาคตไกลของทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องถอนตัวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟีฟ่าเดย์ในครั้งนี้มีรายงานแนวรุกจากเมืองทองมีการบาดเจ็บบริเวณหมอนรองหัวเข่าขวาอักเสบโดยคณิตปัญญาเพิ่งจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงประตูพาเมืองทองคว้าชัยชนะเหนือบีทีประจวบเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ สื่อญี่ปุ่นเปิดภาพแข้งเก๋าทีมชาติญี่ปุ่นยอมรับในตัวของชนาธิปถึงกับยกนิ้วให้ กวนหลงหลังจากจบเกมนะครับซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เจลีกระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเร่พบกับเซเรโซโอซาก้าที่รังโทรุดุกิสเตเดียมทางสื่อญี่ปุ่นนะครับช็อกเกอร์คิงเปิดเผยภาพสุดประทับใจหลังจบเกมโดยเกมดังกล่าวโทรุโอนิกิเซอร์ไพรส์ส่งชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทยของเรายืนเป็น 11 ตัวจริงเป็นครั้งแรกของฤดูกาลซึ่งหลังจบเกมทางสื่อญี่ปุ่นก็จับทับได้ว่าอากิฮิโร่ อิเอนางะ ถึงกับต้องยกนิ้วให้กับชนาธิปเลยทีเดียวมีการจับปฏิกิริยาของอิเอนางะแข้งรุ่นพี่ที่มีการพูดคุยกับชนาธิปด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและมีภาพที่อิเอนางะถึงกับยกนิ้วให้กับชนาธิปเลยหลังจากชนาธิป ฉายแววฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเกมนี้ชนาธิปยืนตำแหน่งตัวรุกเต็มตัวและไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ไม่เพียงแต่อากิฮิโร่ อิเอนางะที่ยกนิ้วให้ยังรวมถึงแฟนบอลญี่ปุ่นต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันกับต้องการเห็นชนาธิปลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดต่อไป ก็ถือได้ว่าเป็นทิศทางที่ดีทั้งแข้งรุ่นพี่ภายในทีมชาติญี่ปุ่นยอมรับรวมถึงแฟนบอลที่เรียกร้องอยากเห็นชนาธิปลงสนามอีกในแมตช์ต่อไปแฟนบอลมีลุ้นที่จะได้เห็นชนาธิปลงสนามไปวาดลวดลายอีกอย่างแน่นอนนะครับ เจโบรอนครับพูดถึงประเด็นระบบโอนิกิชนาธิป เจโบรอนครับก็น่ารังยักษ์อดีตแนวรุกทีมชาติอังกฤษอดีตเพื่อนร่วมทีมของชนาธิปสงกระสินอารมณ์พูดถึงการคุมทีมของโทรุโอนิกิกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ณตอนนี้ ผลงานของฟรอนตาเล่ในลีกที่ผ่านมา5นัดนะครับเก็บได้เพียงแค่5คะแนนรั้งอันดับที่14ของตารางคะแนนซึ่งแพ้ไปแล้ว2เกมตอนนั้นเจโบรอนครับมองว่านักเตะฟรอนตาเล่กำลังเจอปัญหาที่จะต้องฟังคำสั่งของโค้ชมากเกินไปพยายามต่อบอลในทุกสถานการณ์ที่มากจนเกินไปแน่นอนว่าเป็นคำสั่งของผู้จัดการทีมเป็นปรัชญาและสไตล์การเล่นของทีม แต่ในสถานการณ์ที่อันตรายพวกคุณควรเตะบอลยาวไปบ้างก็ได้นะเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงหลายๆทีมแพ้ก็เพราะเรื่องนี้เรื่องการต่อบอลสั้นเยอะเกินไปเจบอลรอนครับยังได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของคาวาซากิฟรอนตาเล่ในเกมที่เจอกับเอบรักนิงาตะ ความแข็งแกร่งช่างแตกต่างจากทีมที่ผมเคยเห็นและจำได้คาวาซากิทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อต้องเจอกับผู้เล่นอายุน้อย และเลือดร้อนมากกว่าพวกเขาคาวาซากิต้องทบทวนเอาเลโอโนดามิเยาและชนาธิปสงกระสินแนวรุกที่ทรงประสิทธิภาพลงสนามพร้อมกันให้เร็วที่สุดเพราะเกมรุกขาดความกระฉับกระเฉงไม่มีความเร็วไม่มีความก้าวหน้าอะไรเลยไม่มีความแปลกใหม่อะไรเลยทั้งสิ้น การป้องกันก็ไม่ได้ดีอีกด้วยเราก็เหมือนกับเป็นทีมเก่าแก่โบราณซึ่งการนี้ผมก็ได้พูดถึงแผนการเล่นของเปโตรวิชมาแล้วว่ามีอยู่แผนเดียวและคาวาซากิฟรอนตาเล่ก็เช่นเดียวกันมักจะเล่นในรูปแบบเดิมๆมาตลอดการต่อสู้ด้วยหลักปรัชญานั้นถือเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือแต้มและชัยชนะแต่ถ้าหากคุณไม่สามารถชนะเกมคุณก็ควรเปลี่ยนปรัชญาใหม่ของคุณได้แล้ว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่21 มีนาคม